สวัสดีครับผมคิง
ตรงนี้เหรอ อ๋อนี่
ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว เอ้ย แม่งไปกดเลข3เดี๋ยว
อะไรนี่
ผิด หลงมากับ โอ้หลงมากับเกม FPS เดี๋ยว
F9 ไม่ใช่เหรอ
ไม่
เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแล้วฟองน้ำนี่มาจากไหนนี่
ลงกดเลข 3 เดี๋ยวฟองน้ำก็ skill เขาไง
อ๋อทำไมเขายังไม่เห็นตัวเองเลย
เอากำ เขายืนยิงขนาดนี้เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะขออธิบายสั้นๆนะครับ
มาแล้วมาแล้วอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ว่าเราวันนี้ผมเต้เอ้ยผมคิงครับ แล้วก็คุณเต้ครับจะมารีวิว
อ๋อ เดี๋ยว
nest ใหม่
ดันเจียนที่อยู่ในประตูนี้กัน
dungeon
เน็ตบ้า
<laughs>
ดันเจียน
dungeon ครับ ตัวนี้ไอเดียมันอ่านว่าอะไรนะเต้อ่านดิ
สาม ไอเดีย Advanced Base
นั่น
เป็นฐาน
เป็นฐานนะ
เป็นฐาน Advanced Idea อะไรสักอย่าง
Advanced
เรากด
Base ก็น่าจะเป็น
A bit น่ะ
เอบิทครับนะ เฮ้ย
ฮะฮะฮะ
คุยแล้ว
โอเค
<laughs> เวลาหมด เตะ
เอาวะ มันจะเสียสักกี่หัวใจกัน
มา ณจุดนี้แล้วครับ
น่าจะจุดนี้นะ
แล้วก็เป็น
มันจะเสียสักกี่หัวใจเฮ้ยกด skill ผิดอ๋อ
ไปบวกกันเลย เอาไป บวกไป บวก อืม อือหือ อือหืออือหือ
เอ้ยกด skill ไม่โดน
อือหือมาแบบ professional อือหือหลบได้ สวนกลับ อือหือ โอ้โห โอ้โห ปล่อยลูกน้อย กอยรักออกไป ไปลูกพ่อ อือหือ เอาแล้วครับ เล่นครับ จัดเต็มครับ ผมกับคุณเต้ก็ไม่ได้เล่นมา นานแล้วนะครับ ถือว่าพอสมควรนะครับ แต่การกลับมาเล่นคราวนี้ น่าจะเป็นการกลับมาเล่นที่นานพอสมควรนะครับ เพราะว่าเกมประเทศไทยสมัยนี้ก็เริ่มไม่มีอะไรจะเล่นแล้วนะอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงเพลงเอาเสียงในเกมลงก่อน
หยุดเวลาไว้ก่อนไหม หรือว่ายังไง
ไม่เราต้อง รอไม่ตีบอลมาเข้ามา
เอาไป เอาไป
ตรงไหนมันควรบียอนวะ
ไอซ์บีม มึงพอมึงแช่น้ำแข็งแล้วมึงก็เอาไฟไป เป็นไข้แน่มึง เออ โหเฮียมันมากครับ การกลับมาเล่น <laughs> โห มันนี่เราลืมรสชาติเกมแบบนี้ไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราหายไปเล่น PB <laughs>
skill ไม่เข้า monster เลยวะ
เขายังดอกละ30,000อยู่นะเนี่ย
อะไรนี่
<laughs> มือ ไปเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้หมาหมดเหมือนกันวะ
อัน นั้นมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เต้เต้ใจเย็น เรายังไม่รู้เลยเต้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 อย่าเพิ่งบวกแบบเต้เต้อย่าเพิ่งบวกแบบนี้
ไม่รู้แหละไม่รู้แหละ
เอาบวกด้วย
แหลกวะ แหลกโอ้
นะครับ คุณเต้ก็กำลังจะ retire คอมใหม่นะครับหรือว่าซื้อคอมใหม่นั่นเอง
ร้อย
รอไม่น่าจะนานคุณเต้ก็จะได้มา cast เกมกับเราเป็นตัวเป็นตนแล้วนะครับ นะครับก็จะน่าจะไม่เกินเดือนหน้านะ
ไม่เกินเดือนมกรา
ครับ
น่าจะประมาณนั้นถ้าอยากเร็วก็ไม่สิ้นปีเลย
ครับ
เดี๋ยวอะไรอ่ะอ๋อข้างหลังตัวนึง
มันให้ตีอะไรวะ
นี่ไง
ตีไม่ได้
นี่ไง
อ๋อไม่เห็นไป นะครับ
เกี่ยวกดอันตีแล้วเอาวะ
ทำไม รู้สึกว่ามันจะตีกันเองนะเดี๋ยวเพิ่ง
เหรอ ยังไงวะ
ดูดิ
นี่คือดินแดนของพวกเราอะไรวะไม่รู้อ่ะมั่วอย่างเดียว
หุ่นยนต์ <laughs> มวยอย่างเดียว ทั้งที่เรา
ชินบียอนแล้วบียอนแล้ว
ทั้ งที่เราไม่ได้เป็นเจ้าขี้เจ้าแค้นกับเขาเลยครับมา
บียอนแล้วผม
โอ้ยมันช่างเวอร์จริงๆ skill ก็ได้ เหมือนลง nest เลยครับ คือการก็ขอเชิญชวนคนที่ดูคลิปนี้นะครับมาเล่นเกม นี้กับพวกเรา เฮ้ยกับพวกเราไม่ได้สิอาจจะไม่เจอพวกเรานะครับก็มาเล่นเกมนี้กับ
ตัวโดด
ทุกคนหลายๆคนแล้วก็ อีกมากมายเกมนี้ก็เป็นเกมที่
โอ้
สนุก
ลอยลอยลอย
ล้ำเลิศจริงๆครับ แต่หนทางการเวลของเกมนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่
ลอย
มีความตั้งใจจะเล่นจริงๆก็
บอสเหรอชิน
บอสอยู่ไหนเขาก็ตีมันอยู่เอาเต้แม่งมี2ตัวว่ะเฮ้ยมันเป็นบอสเต้ปล่อยมันตีกันดิปล่อยมันตีกัน
ยังไง
<laughs> เดี๋ยวมันก็ตีกันเองอ่ะเดี๋ยวอ๋อ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว จริงเหรอ
น่าจะ
จริงเหรอ
<laughs> ทำไมมาตีกูนะ
เออชินเลือดเรามีจำนวนจำกัดนะเว้ย
สนุกกันไหมครับ
ต้องเข้าใจครับ
ครับแป๊บนึงครับ
ต้องเข้าใจครับฟ้องไม่ได้เล่นรหัสกูเลยใช่ไหมหรือว่าเล่นอยู่
แป๊บนึงครับ
ไม่ได้เล่น
ดีละ เพราะเดี๋ยวกูจะกลับมาละ นะครับเอาเลยครับ มาแบบจัดเต็มครับไม่
ผมดูตัวเอง ผมดูตัวเฉยๆครับ
ทำไมเห็นกูโพสรูปลงแล้วไอ้นี่เหรอ
โหดครับโหด
เอาครับน่ะ ตัวเต้โหดกว่านี้กูบอกเลยแต่ตัวเต้
โอ้โห
เวลาใส่ damage ไม่เท่ากูแค่นั้นแหละ
โอ้เลเซอร์คัตเตอร์หาย
เต้ระวัง
โอ้
ใจเย็น
ช็อกเลยมึง
เราจัดเต็มนะครับเดี๋ยวเราฟอร์ดเบิร์น กูจัดเต็มแล้วนะเต้เอ้ย ไม่รู้จะช่วยยังไงละ
กำลังไปกำลังไป
บับเบิ้ลก็
เป็นเหมือนกันนะ โอ้โห
โหเลือด 20,000แล้วครับเลือด
ชิน ดีออกมาดิชิน
20,000แล้วครับ ไม่กลัว กูโดนอะไร
โอ้โหเชี่ยแล้วมันเชี่ย
โอ้โหมันทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
โอ้มันยิง missile ยิง missile มี missile ด้วย
โอ้ skill คิงเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเตะเตะโดนเลยวะ ทำไมคราฟสองไม่ตกเลยวะ แล้วผู้ชมจะดูอะไรเนี่ย อ๋อ
โอ้โหโซนบอกไปเหรอ
โซนเขาเรียกโซนปลอดภัยครับ
นี่เดี๋ยว mini boss
อันนี้ mini boss อันนี้ mini boss บอสจริงๆก็น่าจะเป็นตัว
mini boss เหรอครับ คิงมีเลือดทำไมวะ
อ่ะ
โอ้คิงมีเลือดทำไมวะ
ก็ครับ <laughs> ขอโทษ
วันนี้มี
ครับสอง
เมียหนึ่งเมีย
ครับสองจะหน้าตาแบบนี้นะครับแต่ขอบจะเป็นสีทองนะแล้วก็
ไปขอเป็นสีทอง
จะมีตัว I 2ตัว ขึ้นมานะเดี๋ยวเรากดเก็บไว้ก่อนนะครับ
โอ้โห
เอาไป เตะเตะเตะเสียงเพลงมาแล้วเตะใจเย็น
อ่ะ ดีละดีละ
อือหือ อือหือนะครับ
ยอนบิยอน ก็เราทำอะไรเจ็ดเองแค่เดียว
ถ้าคราฟสองตกจะทำยังไงเนี่ย แย่งกันเหรอ
เดี๋ยวเอาอย่างนั้น
<laughs>
ไปเรียงไง
โอเค ครับ เราก็น่าจะได้อยู่กับผมนานอยู่หรอกเพราะว่าเย็นนี้ผมไม่นอนครับ
โอ้
เดี๋ยวจะแคทเดี๋ยวจะพยายามลงคลิปนะครับ
ยละ มันล้มอะไรวะ
นี่ไงไอตัวหานี่แน่ๆเลยเอาพลังแช่เย็นกูไป
อ๋อไม่เห็น โอ้เลสใส่มันดอกแล้ว7,000จะถึงไปไหนวะ
อุ้ยเขาว่า damage เราน้อยเฮ้ยเดี๋ยว ต้องมีประเด็นแน่ๆ
อะไร
บอสน่าจะออกมาจากน่าจากหลุมน่าจะ
บอลหรือเปล่าวะ ยุกลางกระจุกอย่างเดียว
จุดๆนั้นแน่ๆเฮ้ยไม่ว่ะ โอ้เอาเฮ้ยมีบอสน้อยบอสน้อย
พอน้ำหมา โอ้โห ที่บอกว่าน้อยตายไปแล้วรอบหนึ่ง ที่เขา
บอสน้อยบอสน้อย
ชิงถ้าเองมีไอโฟน งานสะดวกกว่านี้
ฮะอะไรนะ
ถ้ามีอันเดโรงานจะสะดวกกว่านี้
ก็น่าจะแต่อันเฟโดเขาก็ทำอะไรไม่ได้มากหรอกแม่งได้แต่ยืนตี
แหละอย่างน้อยมันก็แทงได้ประมาณนี้
อ๋อ โอ้ย เฮ้ยอะไรวะ รู้สึกเหมือนมีอะไรตัวใหญ่ๆโอ้ยเฮีย missile อะไรมึงไง missile บ้านพ่อมึงยิงอย่างงี้เหรอ missile มึงยิงรัวเกิน โอ้ยโอ้ย คุณเต้เป็นไงบ้างครับคุณเต้ครับช่วยผมด้วย
อือหือช่วยไม่ได้ตอนนี้
โหติดมุมอ่ะมึงล่อผู้หญิงตัวเล็กๆโมเอะคนนึงติดมุมเหรอ
กำลังส่งโคตรบอลอยู่ มาแล้ว ส่งเลเซอร์ไปช่วยแล้ว บอสเน่าไปแล้วหนึ่งตัว
ถ้าทุกท่านที่ชมอยากจะเล่นเกมนี้ก็ขอให้แบ่งเวลากันให้ถูกนะครับเดี๋ยวจะมันเกินเหตุ ในช่วงแรกๆก็อาจจะไม่มันหรอกเพราะมันจะเป็นหนทางแห่งการเวลนะครับ แต่ถ้าช่วงหลังๆเนี่ย เวลตันแล้วหรือว่าอะไรแล้วเนี่ย มันก็จะมีอะไรทำ มากกว่าที่ทุกท่านคิดเยอะนะครับ หนทางไป
30,000นี่สะกิดเลือดมันไม่ได้เลยวะ
หนทางตอนแรกอาจจะลำบากนะครับแต่ว่าคราวหลังไป มันคุ้มกับความลำบากที่ท่านได้รับแน่นอนนะ โอ้ย โอ้ย
ไปเดี๋ยวก็เบื่อ
ครับ
คิงเลือด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเขาข้ามกัน โอ้ยไอสัตว์ไม่ตายอีก โอ้ยมึงจะถึกไปไหน โอ้ยตายตาย ตายสักที ไปลงนรกเฮ้ยหายไปไหนวะ
หมดยัง
ตัวเดียวกันเหลือตัวนี้แหละ
โห อ่ะหยุดเวลา
คอมโบเดียวมึงเสียวไปทั้งใน โอ้โหมี warp อีกนะ ขออนุญาตแดกเลือดนะมึง
มีเทียมเลือดไหมนี่ เอามี สัก2 ขวดไหม
แดก อันนี้เพิ่มอะไรวะค่าป้องกันเดี๋ยวแป๊บนึง
ไป
เพิ่มสปีชีส์เดี๋ยวดู damage ก่อน
ปียอนตีเสร็จแล้วคิดดู
โอ้ damage 12,000ว่ะเนี่ย แม่งยังไม่เท่าไหร่นะโอ้มาแล้วครับโอ้บอสเดี๋ยวดูบอสกัน
เอง
ดูบอสกัน โอ้โหบอสอะไรมึงวะเนี่ย แสดงว่ามึงเป็นฐานไงมึงเคลื่อนที่ได้ด้วยอ่ะมึงขี้โกงแล้วโอ้ย
โอ้โหฟิวเปิด
เฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยบิยอนถูกอยู่ มา เอาไป เอา damage ไป damage ที่กูได้รับมึงก็ต้องได้รับกับกู เอาไว้เอาไปไอสัตว์ โอ้ยโอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เอาไป เก๋าเจ้งจริงๆเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยมันเอาอะไรลงมาวะ เราต้องเข้าไปเราต้องเข้าไปแทงให้คุณเต้นะเพราะว่า คุณเต้จะคอย skill spawn อยู่ ข้างๆเราเพื่อเป็นการป่วนแล้วก็ทำ damage ที่รุนแรงมากๆ โอ้ย มันก็แรงไปนะบางที โอ้ย ทำไมกูปิวอยู่คนเดียวเลยวะไม่มีขาแข็ง
โอ้โหใคร ฟิวเหมือนกัน ใครมันจะมี โอ้
อ๋อ skill นี้มึงก็
เลเซอร์มันแรงกว่าเลเซอร์เขาบอกยิง
จริงๆเลย มือเก๋าเจ้งเก๋าเจ้งเก๋าเจ้ง
อ๋อ เฮ้ยมันเคลื่อนที่ได้เหรอ
นั่นแหละความหมายคือมันเคลื่อนที่ได้อ๋อ
เชี่ยแล้ว
แม่งเป็นไอ้นี่ดีๆเลยอโพดีๆนี่เอง
หยุดเวลาไม่ได้ด้วยครับ
นั่น
โอ้
แม่งเหมือนเน็ตเฮ้ยเต้เต้อะไรมันจะระเบิดนั่นไงนั่นไง
โหมึงเอาโพสองเอง
ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> เน็ตอโพดีๆนี่อ๋อ บังอาร์ตบังอาร์ตบังศิลปะกูอ๋อ
โพยังกากกว่านี้พูดตรงโอ้โหดู
เออ อโพอันนี้ skill มันเวอร์ไหมแม่ง โอ้โอ้เฮียอะไรเนี่ย
โหมึน
โอ
โอ้โหมีกระโดดด้วยโอ้โห
้ยไอบีม มึงอะโพดีๆนี่เอง โอ้ยเฮียโดนแล้ววะ
เอาปัน
ปันสวิปเบดอย่ามาเข้าสิงต่อเด้ เฮ้ยเฮียเต้รอดไปไหนอ่ะเอาไง
เอามาตามพ่อ
โอ้ยเฮียปิวอีกแล้วโอ้ ตีมันดิ ไอเฟรม
เลือดเท่าไหร่โอ้โหถึงกับหลับ ถึงกับหลับ
เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ต้องออกไปนั่นไง
เห็นแล้ว
<laughs> อ๋อได้ไงเต้ชื่อมันอโพ
เอออพอลโลไซนีโอ
เออ
อพอลโลไซเหรอ
มันน่าจะเป็นพวกชนเผ่า อะไรสักอย่างแล้วไปแล้วเคยต่อสู้กับ
เออ
อโพนะครับแล้วก็
ยิงมาเอาบิยอน โดนอยู่เอาไม่โดนบิยอนกำแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรมา โอ้โหอะไรวะแม่กูมึนอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
หลันเด้โอ้โห
บังอาร์ตบังอาร์ต บังศิลปะกูมึง เอาไป เอาเหี้ยหาย โอ้ เอาไป มันเริ่มเปาะแล้วมา โอ้ยเต้เต้ลบลบ
อื้อหือเต็มเต็ม
จะช่วยยังไงดีวะกู
โอ้โห
<laughs> ไม่หยุดครับ
มีค่ามันไม่ได้ด้วยเหรอ
จนกว่าจะติดมุมครับ โอ้ยโอ้ยมึงก็ตะโกนดีจังเลย โอ
โอ้โห
้ ย มึงหยุดเถอะ มึงหยุดความเหี้ยของมึงได้แล้วตายไปเถอะ
หยุดเถอะหยุด
สัตว์
อ่ะพี่จริงด้วยมันไถเป็นมุมมัว รู้แล้วเรารู้ทริคมาแล้ว
ฮะ อ๋อ มันต้องติดมุมใช่ไหม
ไม่คือมันไอจะเล็งคน แล้วมันจะไถมาเป็นมุมตรงไม่ไถอ้อม
อ๋อ คือมันเฮ้ยเต้ตรงนี้ต้องหลบออกสปอนไกลๆ
โอ้โห โอ้โห
เออ ระยะระเบิดมึงเกรียนมาก
เลือดเราหายไปไหน
นี่ใช่ไหมคือ skill ที่โอ้ยเหี้ยเอาอีกแล้ว สัตว์ สัตว์เอ้ย
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ
ช่างมันช่างมัน
มี ลูกได้ด้วยเหรออ๋อไม่ใช่
ไม่โดนไม่โดน อ๋อตายซะเถอะมึง
ตัวอือหือ
ตายตายตายดิ
โดนลูก
ตาย
ตัว
ตัวเต้ไม่หัวเราะเฉยเลยโอ้
รอดไป
เออ เออ เออเอาไปเอาไปเต้เสียไป 3แล้วครับ
โอ้โห เอาสองเลย เอาสอง
สองอ่ะ ดีละเสียไป2เหมือนกัน โอ้ยบีบี บี ตูดพัง
เหรอ โอ้โหเต็มเต็ม
แต่ของเต้มันยังเหลือเวลาไอ้นั่นอยู่ไงอมตะ โอ้โหมึงเนี่ยนะ มึงเนี่ยนะ มึงเนี่ยนะ ตายตายไปเถอะ อันติแม่งเลย ตาย
ใจเย็นกัน
อ๋ออ๋อ บังรัศมี
อ๋อ
ความเกรียนกูเอาเฮียใครจะ
อ๋อ
last shot last shot last shot อย่าโอ้ย โอ้แม่ง
เอ้ย
โอ้ย
ผมไม่ตก
โอ้ยผมไม่ตกก็ช่างแม่งเถอะ last shot L 15 นาทีนะครับเวลาในการผ่าน2คนนะครับระดับ B ครับ เป็นอะไรที่เหี้ยมากๆนะครับเดี๋ยวเราทำการเปิดกล่อง3
เออทุย
<laughs> คุยจริงๆโอ้นะครับ
โอ้เปิดกล่องทองไม่ได้ ไม่มี ไม่มีอะไรดีอ่ะ
นะครับ โอ้ยกล่องแม่งก็เป็นไอ้นี่ แบ่ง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  <laughs> แบ่งแบ่งกันไปครับมานะครับไม่ต้องเสียใจครับ
เออ
<laughs> โอเคไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจ
เอาเอ้ยได้ 60 ด้วย ได้บัตรเน็ต
ทำไมกูไม่ได้เลยเลยวะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ปัดเนส
นี่บัตรเน็ต อย่าบอกนะว่ามันหาง่ายแล้ว
น่าจะประมาณนั้นแหละ แปลว่าแต่ก่อนคนก็รวยไม่รู้เรื่องเพราะบัตรเนส
อืม
นะครับ คลิปนี้ part 1ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวอีก3 part เดี๋ยวตามมันที่หลังนะบ๊ายบาย